ฮะ อ๋อไฟอะเหรอ
เช้านี้จะหุงหาข้าวกินก่อนจะลงไปดูบ้านที่แกลงเนาะ วันนี้จะทำไข่เจียวชะอม แล้วก็ ทำน้ำพริกกะปิใส่ส้มระกำ มีส้มระกำแช่แข็งไว้อยู่ ตุนเอาไว้เวลา เวลาที่เรานึกอยากกินแล้วที่ตลาดไม่มีขายเนาะ เพราะว่า ปีหนึ่งจะได้กินอยู่แค่ช่วงเดียวฤดูเดียว
บ้านนี้จะชอบซอยชะอมให้มันละเอียดหน่อยจะไม่ได้เด็ดเป็นช่อๆเป็นชิ้นๆยาวๆเหมือนตามตลาดที่เขาทำขายกันเนาะ อันนี้คือจะซอยละเอียดเลยแล้วก็ ตีเข้าผสมกับไข่เลย เวลากินก็คือใช้ช้อนตัด ตักเอาได้เลยไม่ต้องมาใช้มีดตัดเป็นชิ้นๆ เหมือนตามตลาดที่เขาขายกันนะเนาะอันนี้คือเน้นเอาสะดวก มาตำน้ำพริกส้มระกำกันเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นส้มระกำ ตอนที่ฤดูที่เขาออก ออกผลผลิตมาเยอะๆเนี่ยเราก็จะซื้อมาปอก แล้วก็จะฝานเป็นชิ้นๆเอาใส่ถุง ใส่ถุงน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟิตไว้ ซื้อมาทิ้ง เป็นกิโลกิโล เป็นทิ้งสองกิโลสามกิโลแล้วแต่จะเจออย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็จะเอามา ฝานมาปอกเอามาฝานแล้วก็ ใส่ถุงไว้ แล้วก็เอาเข้าช่องฟิต เราอยากกินตอนไหนเราก็เอาออกมาทำได้เลย รสชาติความหอมเขายังเหมือนเดิม เพราะว่าส้มระกำเขาจะ มีกินแค่ ปีละครั้งเนาะ อันนี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ กับข้าวสุดแซ่บของเราแค่นี้ก็อิ่มอร่อยแล้วค่ะ
สวัสดีจ้า กำลังจะเดินทางอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้จะวิ่งจะลงไปดูบ้าน เมื่อวานเมื่อวานไม่ได้ไป เพราะช่างเห็นเขาช่างเขาบอกว่าเขาจะหยุดวันหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเริ่มทำวันนี้ ก็เลยจะไปดูว่าวันนี้เขา ได้เริ่มทำหรือเปล่า แล้วก็มันมีกระเบื้องหลังคา มันมันรั่วอยู่แผ่นหนึ่งมันเป็นรอย ให้เงินฝากเงินเขาไว้แล้วว่าให้เขาซื้อกระเบื้องมาเปลี่ยนให้ใหม่หน่อย เพราะว่า มันรั่วแหละ แล้วเขาบอกเดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้ แต่มันเป็นรูน้อยๆ ไม่รู้เขาจะเปลี่ยนหรือเขาจะเอาซิลิโคนอุดก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปดูกัน ไปจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
มาถึงแล้ว
อันนี้ช่างเขากำลังก่อ อิฐตรงห้องน้ำ ฝากเงินเขาไปซื้อบล็อกแก้วมาเพื่อจะเอาแสงมันเนาะ ฝากเงินเขาไว้ให้ช่างเขาไปซื้อให้หน่อย อันนี้ก็ช่วงข้างหน้าบ้านช่างเขาก็จะต่อกันแดดลงมาให้อีก ประมาณสักหกสิบเซน จากหลังคา ยื่นลงมาเนาะเพราะว่าหน้าบ้านมันหันไปทางทิศตะวันตกพอดี แดดช่วงบ่ายนี่คือร้อนมาก
มาตัดใบด้วย
ฮะ ใบตัด อ๋อ อ๋อ อีกสองพันสี่ร้อยยี่สิบ อืม โอเค
เก็บเสียใจเมื่อไหร่เล็กเรื่องมีนะสั้นๆ
เมื่อกี้ก็โอนเงินค่าเหล็กให้กับทางร้านเขา เพราะว่าช่างเขาไปสั่งเหล็กมาเพิ่มอีก สองพัน กว่าบาท เพราะว่ามาต่อด้านหน้า ต่อกันแดดด้านหน้ามันต้องใช้เหล็กเพิ่มอีกก็ เขาไปสั่งมาอีก สองพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท ก็โอนจ่ายให้เขาไปเรียบร้อยละ อันนี้จะเป็นโซนข้างบ้าน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ ทำไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะเนาะ เรา ฝนฟ้าอากาศมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ แล้วช่วงนี้มันฤดูฝนแหละ มันก็เลยช้า ถ้าอากาศมันไม่ร้อนนี่ บรรยากาศมันดีมากเลยนะ นี่มาตอน บ่ายๆเย็นๆแล้ว มันไม่มี วันนี้มันไม่มีแดด บรรยากาศดีดี สดชื่นมากเลยอะ แต่ถ้ามีแดดนี่อยู่ไม่ได้เลย ร้อนมาก หาที่อยู่ไม่ได้ ต้องมาอยู่โซนข้างหลังอย่างเงี้ย หลังบ้านอย่างเงี้ย ยังพอได้ ได้มี มีความเย็นหน่อย เพราะว่าได้อาศัย ร่มเงาจากสวนยางข้างๆ
ฮะ อ๋อไฟอะเหรอ เออเออ จริงจริงๆแล้วพูดถึงว่าติดมุมนั่นก็ได้ยังได้นั่นน่ะมันได้ เออมันได้หน้าบ้านด้วยได้ฝั่งนู่นด้วย ว่าไหม
เมื่อกี้ช่างเขาถามถึงตำแหน่งติด ไฟโซลาร์เซลล์เนาะ เพราะว่าของเดิมติดอยู่ที่ตรงกลางหน้าบ้านพอดี แล้วตอนนี้คือจะย้ายไปอยู่ตรงหัวมุมให้ ก็จะมีการใช้สำเนียงระยองกันนิดหน่อย
ได้หมดแน่แถวนั้นน่ะ เนาะมันจะได้มันก็มันจะได้ส่องด้านนู่นไปด้วย
ตรงนี้ก็ได้นะ
เออ
เนี่ยผ่านเนี่ย มีพวกนี้มันจะ ผ่านเนี่ย
อืม
ที่ไหนมันจะมาไม่ถึงแล้ว
ฮะ
ที่ข้างในมันจะไม่ถึง แต่เดี๋ยวมันติดหน้าตาไม่ออก
อืม
ไม่ได้ ไม่ได้ก็ ก็ไม่โดนฝนหรอก แต่โดนฝนได้ตัวเนี่ยโดนได้ไม่ได้มั้ง เราที่ก็ที่ก็ตีกันกลางแจงอ่ะที่ก็ตีกันแบบ เสาตามทางเนี่ย
เออ
มันก็เห็นกันฝนได้เองนี่
เนาะมันก็เห็นก็ก็เห็นติดได้
เออแต่สามพันบาทกันฝนไม่ได้กูโอ้เลยเงินเลย <laughs> ขนาดซื้อมาหาหกร้อยก็ยังกันฝนกันได้เลยก็ซื้อ
เออ
เออนี่มันตั้งสามพันบาทกันฝนไม่ได้ก็โอ้
<laughs>
แต่อยู่ในนี่ไม่โดนฝนหรอกผมตอบ เราติดว่าแหงกับยันนี่พอดี